ป่าไม้ไผ่ เอาไว้ปู ศาลาริมน้ำนะครับ ผักชีไปเรื่อยนะครับ เมล็ดเขาร่วงลง แล้วก็ก็ งอกขึ้นมา รดน้ำหน่อย เอากะเพรามาลงไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ คอยาง เอ้ย ล้อรถเนี่ย ข้างนอกเขาก็มีนะครับ เขาปลิวไป นะครับ ก็ รดผักก่อน ไปเข้างานนะครับ ตอนเช้า เลิกงานเราก็มารดนะ เดี๋ยววันไหนดู เดี๋ยวจะพาดู หน่อ หน่อไม้ บงหวานนะครับ เนี่ย ขึ้นมาแล้ว ได้กินละสองหน่อ นี่ครับ ก็ ต้องแต่งตัดพวก กิ่ง เล็กๆออกก่อนนะครับ ยังไม่ได้แต่ง เมื่อจะทำแปลงเพิ่ม แค่นี้ก็ทำ รดน้ำไม่ทันแล้วครับ แปลงโน้นครับ เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน ค่อยมาทำเต็มที่ นะครับ จะได้มีเวลา ตอนนี้หาเช้ากินเช้าไปก่อน ไม่ได้หาเช้ากินค่ำนะครับ หาตอนนี้ก็ต้องกินตอนนี้ครับ ตอนเนี้ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวสาย ก็ประมาณนี้ครับ แปลงข้างหลังนี่ก็ว่าจะทำ ก็ยังไม่ได้ลงมือนะครับ ทำศาลาริมน้ำอยู่ ก็ประมาณนี้ครับ